สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะพามาดูของเล่นก่อสร้างของผมที่มีนะครับ นี่ครับ ผมพามาดูใหม่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆเลยนะครับ นี่ครับเป็นเหล็กนะครับ นี่ แบบนี้ดูข้างๆด้วยครับ นี่คือรถเทรลเลอร์นะครับ หรือว่าที่เขาเอาไว้ขนส่งของกันนะครับ ขนส่งรถอะไรแบบนี้นะครับ ใช้ขนส่งอะไรก็ได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นแมคโครนะครับ เหล็กด้วยนะครับ อันนี้ เดี๋ยวครับผมจะให้ดูรอบๆนะครับ ให้ดูรอบๆ นี่ครับทำได้หลายอย่างเลยนะครับ ยกขึ้นแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ แล้วก็แชร์นี้ก็ได้ นี่ครับวันนี้ไว้ตัก นี่ครับทำได้หลายอย่างนะครับออกไปข้างหน้าก็ได้ นี่ครับ ยาวมาว่าเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอทำตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค นี่นะครับ เหมือนจริงมากเลยนะครับ เหมือนของจริงมาก นี่เอาไว้ตักดินนะครับ ของจริง เดี๋ยวผมต้องทำฝั่งนี้ นี่ครับล้อหมุนได้ด้วยนะครับล้อเราจะหมุนลงมาแบบนี้ครับ เรื่องนี้ก็หมุนได้นะคะ มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ เหมือนยางนะครับ หมุนได้แต่หมุนยากนิดหน่อยนะครับ มันแข็งนะครับ อันนี้เป็นเหล็กด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่เวลาผมไม่รู้ นี่นะครับคันนี้นะคะเป็นที่ ขนส่งดินนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าชื่อว่ารถดำนะครับ คันนี้ เอาไว้ขนส่งดินนะครับให้โคตักใส่แบบนี้ครับ ผมว่านี่คือแมคโคร อันนี้คือแมคโครนะครับ พอตักเสร็จแล้วก็เอามาใส่กัน แล้วก็เอามาใส่อันนี้ แล้วก็พอเต็มแล้วเขาจะเอาไปไว้ที่ไหนสักที่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ สามารถ เทได้ด้วยนะครับ เวลานี้ทรายก็จะลงไปอะไรแบบนี้นะครับ เราก็เอาวางไว้ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็จะเป็นรถแมคโครพลาสติกนะครับ ที่ผมมีก่อนเหล็กนะครับ อันนี้ก็ทำได้เหมือนคันที่แล้ว แต่แค่อันนี้ใช้ไม่ได้ นี่เล่นได้เหมือนกันนะครับ อันนี้หมุนได้ ข้างล่างมีล้อด้วยนะครับ นี่ครับข้างหน้ามีล้อ นี่จะหัน เดี๋ยวผมหันก่อนนะหันยากนิดนึง นี่ครับ เหมือนคันนี้เลย เหมือนคันเมื่อกี้เลย นี่ครับ ปกติเหมือนทุกอย่าง นี่นะครับ คันนี้นะครับ นี่นะครับนี่คือรถตักนะครับภาษาอังกฤษน่าจะเป็นบูลโซเซอร์นะครับ นี่ครับเอาไว้ตักดินเหมือนกันนะครับนี่ผมยกขึ้นก่อนมันต้องยก มันแข็งมากเลยตรงนี้ นี่ครับ นี่ หันได้เลยเราอยู่ข้างบนหันยากหน่อยนะครับนี่อยู่นี่หันผมนี้สมมตินี่คือดินนะครับสมมตินี่ลองหุ่นนะครับนี่ลองหุ่นนะเป็นนี่ดินนะตักขึ้นมานะครับแล้วก็แบบนี้ แล้วเครื่องนี้ก็มาแล้วก็เทใส่ เหมือนเดิมนะครับ มีการหมุนล้อด้วยนะครับ นี่ครับเลี้ยวได้ เป็นเหล็กเงินนะครับ นี่ครับข้างหน้าจะแบบ เพื่อ ไปซ้ายไปขวาได้นะครับอันนี้เรากดตรงนี้แล้วก็ไปเลี้ยว จะเลี้ยวได้ นี่ ข้างนี้ก็เหมือนกัน ดูข้างในด้วยนะครับมีที่นั่งคนขับด้วยนะครับละเอียดมากเลยนะครับข้างใน นี่ครับมีทุกคันเลยนะครับ คันนี้ก็มี รถคันนี้ก็มี อันที่เป็นเหล็กอะไรจะเหมือนของจริงมากแต่อันนี้ไม่มีนะครับอันนี้เป็นพลาสติกนะครับนี่ อันนี้ก็เหมือนกัน แล้วเราก็สามารถใส่อันนี้ขึ้นไปวางบนนี้ได้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็ปิด นี่ครับ เป็นขนส่งไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกคันนะครับผมเอาออกก่อนนะครับ แล้วก็อีกคันก็ใส่ได้นะครับแต่ว่าต้องกดลงไปให้มันติดตรงนี้เลย นี่ครับ เราก็วางอันนี้ นี่นะครับโอเค นี่ครับเหมือนการขนส่งเลยนะครับคันใหญ่มากเลยนะครับพอเอาขึ้นมาวาง อันนี้เดี๋ยวเราจะวาง รวมกันนะครับ นี่คือ ของเล่นก่อสร้างทั้งหมดที่ผมมีนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะทำคลิปอะไรก็รอติดตามดูนะครับสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ